วิดีโอนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้หาเหรียญ Popcoin นะครับ ให้ได้ 600,000 เหรียญนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงบ้าง Popcoin เนี่ยเป็นโทเค็นนะครับเป็น Utility Token ของ RS Group นะครับซึ่งนะครับเขาแจกฟรีนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมีข่าวล่าสุดนะครับวันที่ 11 ถึง 24 มกรานะครับเขาก็ให้คนที่สมัครใหม่นะครับได้รับเหรียญ100 เหรียญฟรีนะครับแล้วก็ถ้าเราไปชวนเพื่อนมาเนี่ยนะครับเราก็จะได้อีก 25 เหรียญครับก็เลยจะมาแนะนำกันว่าสิ่งที่ผมทำก่อนหน้านี้เนี่ยที่นำมาทำให้ผมได้ 600,000 เหรียญเนี่ยนะครับมันมีวิธียังไงนะครับถามว่าถ้าอีกหน่อยมูลค่ามันขึ้นไปนะครับเรื่อยๆเนี่ยนะครับเนี่ยผมก็ได้มาฟรีๆแล้วผมก็เอามา stake นะครับ stake ก็คือการฝากเอาไว้แล้วก็ได้รับดอกเบี้ยนั่นเองนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยนะครับตัวของ Popcoin เนี่ยนะครับเขาก็จะมีนะครับสินค้าต่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมี collectible card นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยนะครับสินค้านะครับของดาราดังๆต่างๆโดยเฉพาะแบมแบมนะครับที่เขาก็มาเป็นเหมือนกับเป็น brand ambassador ให้กับ Popcoin นะครับแล้วทีนี้เนี่ยทำยังไงดีนะครับเผื่อเพื่อนๆเริ่มสนใจแล้วอยากจะเริ่มโปรโมทนะครับก็ใครที่อยากจะสมัครผ่านผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับก็สมัครผ่านผมได้เลยแล้วก็สมัคร Bitkub รอไว้เลยนะครับเผื่อว่ามันขึ้นกระดานเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราก็จะได้เอาไปเทรดกันนะครับสิ่งที่ผมทำนะครับตอนแรกเนี่ยผมเอาไปโพสต์นะครับนี่นะครับโพสต์นี้นะครับแจกฟรี Popcoin นะครับ100 เหรียญนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีคนวิวแค่ 1,900 นะครับนี่ 1,900 นะครับผมเอาไปโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับนะครับผมโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับเนี่ยคนเข้าถึงแค่ 37,000นะครับแล้วลองดูนะครับผมโพสต์ใน TikTok นะครับดูเกิดอะไรขึ้นนะครับผมโพสต์ใน TikTok นะครับคนดูนะครับประมาณเกือบเกือบล้านนะครับมี 300,000 200,000นะครับอันนี้ 300,000นะครับเห็นไหมครับ 300,000นะครับ 40,000นะครับนี่นะครับ 200,000 สรุปง่ายๆเลยก็คือนะครับทำ TikTok ครับนี่ครับ 300,000นะครับรวมๆกันแล้วก็ประมาณ 8-9 แสนนะครับ 8-9 แสนวิวครับแล้วเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ได้ยังไงนะครับเนี่ย600,000 เหรียญมันจะไม่ได้ได้ยังไงนะครับเคล็ดลับนะครับก็ฟันธงเลยคือ TikTok ครับใครที่มีมือถือนะครับสามารถทำได้ทุกคนเลยนะครับทำคลิปนะครับไปเข้าใน TikTok ผมก็ได้นะครับแล้วก็ลองดูว่าผมพูดอะไรยังไงเสร็จแล้วเนี่ยลองดูว่านะครับผมทำยังไงบ้างนะครับเนี่ยผมให้คนคลิกลิงก์ยังไงนะครับให้คนคลิกไปลิงก์ตรงนี้ยังไงนะครับเพื่อนๆที่อยู่ในคอร์ส Affiliate ผมก็จะรู้แล้วนะครับว่าทำยังไงบ้างนี่ผมก็สอนได้หมดละนะครับอันนี้ผมใช้ Linktree อ่ะ Linktree แล้วก็เอาไปแปะตรงโปรไฟล์นั่นเองนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่น TikTok นะครับก็ใช้นะครับ Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับแล้วก็ไปโพสต์นะครับไปโพสต์ว่าตอนนี้เนี่ยแจกฟรี 100 เหรียญนะครับที่หน้าโปรไฟล์ของเราเองนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนเข้ามาเห็นแล้วก็อาจจะคลิกสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับส่วนวิธีอื่นเนี่ยก็จะมีไปที่ Facebook Group นะครับแต่ Facebook Group เนี่ยคนทำกันค่อนข้างเยอะแล้วก็มันดูเป็นสแปมนะครับเราก็พยายามดูเนื้อหาที่มันน่าจะโอเคนะครับมากกว่าที่จะไปสแปมนะครับก็รีบทำกันเลยนะครับเพราะว่าถึงวันที่ 24 มกราคมนี้นะครับแล้วก็แจก100 เหรียญนะครับส่วนนะครับราคาเนี่ยมันจะปรับขึ้นปรับลงเท่าไหร่เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเรามีเหรียญมาได้มาฟรีๆเนี่ยนะครับก็ไม่มี ก็เสียแค่เวลาเสียค่าเน็ตนะครับ แต่ว่าถ้ามันวิ่งราคามันวิ่งขึ้นไปเหรียญละบาท 2 บาทเนี่ยนะครับ เราก็เหมือนได้เงินมาฟรีๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากจะสนับสนุนผมก็คลิกผ่านลิงก์ของผมนะครับ อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ส่วนใน Facebook ก็ใส่ลิงก์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สมัคร Bitkub รอไว้เลยนะครับ